สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงสูตรเด่นหลักสิบล่างแบบห้าตัวนะครับจำนวนสองสูตรซึ่งเดินต่อเนื่อง ตั้งแต่ลงสูตรมานะครับ เดินมาสี่งวดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่างวดที่ห้าเนี่ยเขาจะเดินต่อหรือเปล่านะครับทั้งสองสูตรงวดที่ผ่านมาก็ชนกันที่ หนึ่งสามเก้านะครับชนกันสามตัวนะครับได้เลขสามนะครับซึ่งไปชนกับสูตรเด่นระยะยาวด้วยนะครับก็หนึ่งกับสามผมให้เด่นที่หนึ่งกับสามไปนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาประกบตัวนี้อีกสูตรสิบหลักสิบนะครับซึ่งระยะยาวผมลงไปแล้วนะครับคลิปที่แล้ว ที่ได้หนึ่งกับสามด้วยตอนนี้มาดู แบบห้าตัว นะครับก็เดินมาเกือบสี่สิบงวดนะครับ เรามาดูกันก่อนอื่นฟังคำเตือนก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับทยอยลงไปทุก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 อย่างเลย นะครับ ก็สรุปก็คือ ผลออกที่สามหกนะครับในเลขสามมาเป็นหลักสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อเลยนะครับ เลขห้าตัวเดินต่อเนื่องสี่งวดติดเลย งวดนี้จะเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดนะครับ วิธีการทำนะครับ <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบให้หลักหน่วยหน้าที่สอง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักหน่วย ท้ายที่สองเจ็ดครั้งบวกเก้าเก้าคงที่นะครับ ห้ากับหก ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับสองกับสี่ได้หก หกกับแปดได้สี่สี่บวกเก้าได้สามนะครับได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกสี่ได้เก้าเก้าบวกสอง ได้หนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ออกมาที่สามหนึ่งนะครับได้สามงวดถัดมาได้แปดนะครับออกแปดเก้างวดถัดมาได้สองออกสองหนึ่งงวดที่ผ่านมาที่บนลงไปก็คือได้เลขสามนะครับออกหนึ่งสองได้หนึ่งสองสามเจ็ดเก้านะครับได้สามหลักสิบ ถัดมาสุดที่สองนะครับ สูตรที่สองก็คือใช้หลักแสนสามครั้งใช้หลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองสามครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับสองได้เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งได้แปด แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับได้สามหลักสิบนะครับถัดมาได้แปดออกแปดเก้าถัดมาได้สองออกสองหนึ่งนะครับถัดมาได้สี่ออกสี่หก ถัดมาได้สองออกสองแปด ถัดมาได้สามออกสามหกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมา ชมงวดนี้กันต่อนะครับ ใครที่ต้องการดูวิดีโอหรือสูตรต่างๆย้อนหลังนะครับสามารถกดติดตามและไปเลือกชมวิดีโอที่เราชอบได้นะครับ จะเลือกชมได้ง่ายครับถ้าเรากดติดตามไว้ และได้จะได้รับคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทั้งหมดก็สองศูนย์นะครับเราเดี๋ยวเรามาชนกับเลขหลักสิบล่างระยะยาวที่หมดลงให้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนั้นเดินมา ร้อยกว่างวดนะครับเดินต่อเนื่องกันมา เรามาบวกกันเลยนะครับหกบวกสองได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกเก้าได้ห้านะครับได้ห้านะครับอีกรอบหนึ่งหกกับสองได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับสอง ได้หก หกกับเก้าได้ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่ง บวกสองได้สาม ห้าหกเจ็ดหนึ่งสามนะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ดหนึ่งสามนะ โอเคสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง แปดกับสองได้ศูนย์ หกกับหกได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ได้หกนะครับอีกรอบหนึ่งครับ แปดกับสองได้ศูนย์ หกกับหกได้สอง สองกับหนึ่งได้สาม สามหกได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะฮะ หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง อ่าวันที่แล้วชนกันสามตัวนะครับส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ชนกันกี่ตัวนะครับ อ่าเลขหกกับเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขหนึ่งชนกันสามตัวอีกครับ หกเจ็ดหนึ่ง อ่าหกสูตรที่ชนกันที่ผมลงให้ไปเมื่อคลิปที่แล้วหลักสิบล่างที่ได้ชนกันสามตัวเหมือนกันงวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งสามก็คือเลขเด่นหนึ่งสามก็คือได้เลขสาม อ่าซึ่งชนกับสองสูตรนี้ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสามนะครับ งวดที่แล้ว <coughs> อ่าของเขานะครับชนเด่นกันหกสูตรก็คือ เดี๋ยวผมผมจะเทียบชนให้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลงหลักหน่วยล่างให้นะครับที่เดินต่อจากงวดที่แล้วที่ว่าเข้ากันมาทั้งหมดเลย จากนั้นก็เป็นแต้มรวมนะครับจะได้เสร็จไปนะครับหลังจากนั้นก็ไปหาเลขเด่นกันต่อนะครับผมจะลงเลขเด่นให้ต่อนะครับ ชนเด่นหกสูตรก็คือศูนย์เจ็ดแปดนะครับ เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับทั้งสองสูตรนี้ ครับหลักสิบนะครับถ้าทุก สูตรนะครับ ทั้งสูตรระยะยาว หกสูตรนี้ กับสูตรนี้เดินปกตินะครับก็คือชนเด่นสุดก็คือสิบล่างเด่นสุดนะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะครับ อันนี้คือเลขตำแหน่งนะครับ ส่วนเลขเด่นเนี่ยก็คือเลขเด่นเดี๋ยวก็มาจับคู่ชนกันตั้งหากนะครับ <coughs> ตำแหน่งก็คือตำแหน่งนะครับผมบอกเสมอตำแหน่งก็คือตำแหน่ง เลขเด่นก็คือเลขเด่นเลขดับก็คือเลขดับนะครับ ทุกอย่างเราเอามามาเปรียบเทียบกันทั้งหมดนะครับ แต่เราจะแยกหมวดหมู่ออกจากกันนะครับสูตรตำแหน่งก็คือสูตรตำแหน่งสูตรเลขเด่นก็คือเลขเด่นออกได้ทุกหลัก มัน ต้องต้องแยก ออกนะครับไม่แยกออกเดี๋ยวไปตัดไปปนกันมันจะมั่วเราก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนเดินต่อสูตรไหนจะ ยังไง แต่เมื่อสรุปสุดท้ายแล้วเราก็เอาสูตรทุกอย่างที่ชนกันมากที่สุดเอามาเป็นตัวเด่นนะครับ ให้ยึดหลักตามนี้นะครับ อย่างน้อยบางทีว่าถ้าเราไม่ตัด เราก็จะไม่เสียใจ อ่าใช่ไหมถึงแม้เราจะดีใจน้อยแต่เราก็ไม่เสียใจ อะไรประมาณนี้นะครับความหมายของผมนะครับที่ผมพูด อ่าก็คือประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ ก็คือใครต้องการดูย้อนหลังก็กดติดตามดูก็แล้วกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ